อันนี้ตำบักถั่วแด ตำบักถั่วแหล่เด้อค่ะ สิ่งที่เราใส่ก็คือกะปู กะปูดองนาเรานะคะ ก่อนอื่นเราต้องตำบักพริกแล้วก็ตำบักถั่วให้มันมุ่นแอะแยะก่อนเด้อ แล้วก็ใส่บักเขือ เขือเทศ บักเขือพวง ตามด้วยบักนาว บีบลงไป บักนาว บักกอก หนึ่งลูกนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้า ราดลงไปนะคะ จั่งซี้ แล้วพวกเจ้าก็ตำต่อเลย เสร็จแล้วก็ชิมรสเอาที่สะดวก ผงนัวไผอยากใส่ก็ใส่เด้อค่ะ แต่ว่าในน้ำปลาร้าของเรานี่มันมีผงนัวไปแล้ว บ่ต้องใส่อีกนะคะ เดี๋ยวเราไปยั่วๆ แล้วก็ตักใส่จานนะคะ เสร็จค่ะ บ๊ายบาย